รถก็เต็มอีกแล้วพี่น้องเบิ่งมาเบิ่งมา
เด้อ
คุณน่ะ เอารถไอ้ต้อย
ปลาลดต้มส้ม อืมพี่น้อง่
นี
หนึ่งตัว
นี่คือตัว
พอ ดตัวใหญ่สวัสดีครับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีตอนสายๆจ้ะพี่น้อง
ฝากกันมายามนี้ยามโต่ง
หลังจากที่เราใส่ไอ้นั่นเลย ใส่ที่ดักกุ้งดักซิวเลย เราก็มายามลี่ยามตุ่งนาโคกก่อนจ้ะ
ฝนหยุดแล้ว
นาบ้านหันอยู่ข้างเฮือนไว้ทีหลัง
มันมีน้ำอยู่นะ แต่ก็หลายคือมึงพูด
เนาะ
อืม
น้ำมีอยู่เนาะ มาลุ้นกันนาโคกเรามี อะไรเข้าตุงหรือเปล่า ที่แน่ๆค่ะงู หลายพัก
มี มีอยู่แล้วมันมักลงของคุณ
มันมักลงกลางคืนมันมากินปลาเล็กปลาน้อยในโต่งเขามันมันฉลาดนะพี่น้อง มันฉลาดมากเลยอุ้ยคุณ โอ้ย โต่ง มีปลาอะไรไม่เอ่ย มีบ่
ที่สุด
ฮะ
อืมติดไม่ตุ้ม
ยังบ่เห็นยังบ่
มันเห็นเลย
จักทายโต่งเหรอเนาะ
นะ
จักอยู่ท้ายโต่งเหรอวะ
ก็ เนี่ยเนี่ย ตะกร้าแล้วก็เคลียร์กัน ตะกร้าตะเคลียร์ มันก็จะรวมกันอยู่ใต้โต่ง
จ้า
อันนี้
ตักออกโลด มีอย่างแน่ บ่มีอย่างก็ออกเลย นิดๆหน่อยๆปล่อยมันบ้าง โอ้ปูดิ แต่ติ๊งยังไม่ได้ไปอ่านคอมเมนต์เลยจากพี่น้องเสนอเมนูอย่างมาเนี่ย ในคลิปที่แล้ว อีกกระปู ยังไม่เห็นงูเนาะ
ยัง
มาตักฟองๆออกก่อนบอก มีอะไรไหมเอ่ย นักมึงดู โอ้บ่มีปลาข้ออย่างมึง มีอย่างนะ ไม่ได้ขี้เหยื่อ
ที่นี่
โอ้ย เอาเคลียร์ขี้เหยื่อซะเลยบ่มีอย่างก็ได้ มีปูตัวนึงให้ย่างต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมอยู่ค่ะ มีปูตัวสองตัวจะอ่ะเคลียร์ขี้เหยื่อแล้วก็ไป นาบ้านเฮาคือเก่า แต่ว่าเห็นฝนตกเนาะนึกว่าเพิ่นลงก็ต้องมาเบิ่งเนาะ สรุปไม่มีอะไรจ้า
รุ่นเบื้องหน้าบ้าน ปู
หืม
ปู
ปูลงอีกแล้วบ่
มาไหนอยู่ข้างนอก
อ๋อจับมันเลยดูตัวใหญ่ค่ะ
ไล่ครับประมาณนี้
เออพยายามมันสู มีปลา โอ้โหโอ้โหปลารถปลารถ สั่นเนาะกุ้ง ยังมีอยู่อ่ะ กุ้ง กุ้งจ้า
โอ้ยกุ้งเหรอ
ปลา
ดู
กุ้งพี่น้องจ้า
ดูปลาปลายังฮะ
ปลา
นี่ฮะ
ปลาข้อ
ปลาชัดน้อยปลากุ้งไหม
กุ้งกุ้งกุ้ง อืม เมนูตำบักหุ่งต้องมาแล้วแหละ กินกับกุ้งเต้นนี่
อู้ปลาช่อนหลายตัวแท้
ปลารสปลาข้อ
แต่ติ๊กจับตรงนี้ก่อนเพื่อนก่อน หนึ่งแท้ ไม่ได้ยังเห็นจับปลาก็
บลูคือกันแล้ว พอเคนเก็บแง่งให้แน่มันบังกล้องพอดีเลยนั่นแหละเออ
อ๋อเนาะ นะ ปลารถ กุ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเด้
เทใส่นี่เลยได้บอก เทถังเลยนะ เขาค่อยไปแยกเอา
ได้ได้
อะไรมองถังเข้ามาใกล้ๆมันโดดได้ เอาถังกลุบเลยนะโบเคน ปาด พี่ลึก พอรถก็เต็มอีกแล้วพี่น้องเบิ่งไหมเบิ่งไหม
เด้อ
คุณน่ะ พอรถเอ้ยต้อย
ขึ้น
ยังบุบดเด้อ เอาตักเลย
เอารถตัวใหญ่อีกแล้ว
เนี่ยมันที่โดดน่ะเอาถังมาใกล้ๆ
เดี๋ยว อ๋ออยู่ฝั่งนี้ก็มี
เอาไปรวมกันก่อน
ดูนะรถ
ปลารถปลารถ เอาเลยแล้วเขาเข้าไปใส่กำมังอยู่ในเถียงคุณเลือกคัดเนาะ
ร่อนน้ำแบบเมื่อวานง่าย
แม่นแต่ไปเอ็ดอยู่เถียงพุจ้ะ เมื่อก่อนเมื่อเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยฟ้าไม่ได้ลง
เนาะ เมื่อวานพอดีดีครับ ไปไป
<laughs> ไปบัดนี้เดี๋ยวเราไปคัดไปแยกไปเลือกดูเขียงผู้จัก
อ่าติด
มาเลือกจะบัดนี้ บางส่วนเบาเคนสิปล่อยลงให้นางคือเก่า
อืม
ขี้เหยื่อหลายโพดเอาลงสระผู้เบาเคน
นะ
แต่ติว่าเอาลงสระผู้เลือกเอาแต่ปลาหั่นแหละ เอาปลารด ปลาข้อหักกะปล่อยปล่อยลงทุ่งนาด้วยจ้ะ
ปล่อยลงสระไม่ได้ปล่อยได้เลย
เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่ไส้นี่ดิมันยังกินบ่ได้ปล่อยมัน เออ
สองตัว อืม
เลือกเอาแต่ปลารด ที่เหลือเดี๋ยวไปเทลงบ่อเลย
มันก่อนจะได้ อ๋อปลาดุก มีตัวงามๆอีกแล้ว อือ
ปูเขาเอาตัวใหญ่เด้อ ตัวนึง เอาในแม่มันไปได้หัน
ไปก่อน
ตัวน้อยปล่อยมันใหญ่ก่อนใส่จ้านั่นแหละ
จูบ
ต้มส้มใส่ใบมะขามพี่น้องบอกบอกกินเลย
เอียง
ปลารสนี่
บะ
เออ ลองบ่
โอ้ยพูดหรอ
ดิ เอาขึ้นไปต้มเลยนี่ นี่ปลาเข็ง
ไม่ใส่เงียบ
ปลาหาบุอึดอยู่นะ
ว้าวตัวนี้ โอ้ย
โอ้ ไม่ได้บ่
ใจดี ยังยัง ยัง เมื่อวานนี้เขาก็ เลือกปล่อยลงสระมั่งอะได้นี่พี่น้องปลารดนี่
สามตัวเมื่อวานนี่หันปล่อยลงสระ
มีแต่ตัวใหญ่ๆสามตัวเมื่อวานนี้
ลงสระหรือลงบ่อด้วยจ้ะ
ลงบ่อเราไว้
อันนี้เอาไปลงบ่อเลย กุ้งอ่ะ
จ้ะ ปลาดุกตัวนี้ก็โหดแท้ นะ เออ ตัวใหญ่ให้กันอยู่กัน ปึ๊บ
นั่นแหละ นี่เอาตะกร้านี่ไปนะ
ผมเคลียร์อันนี้ไปปล่อยก่อน
จ้า
โอ้ยผมผิดหวังอยู่
อุ้ยได้คาบเศร้าเลย เก็บใบมะขามบอกเคนเอาไปต้มเลยต้มให้พี่น้องเบิ่งเลยกินน้ำกันเลย นี่นี่นี่ใบมะขามอ่อนเฮากันดีดิ ดี พอดีเลย เอาไปต้มส้มเลยจ้ะ เออ เอาไปล้างน้ำส้มสายชู มันจังบุขาว เบิ่งที่บอกเคนใส่ไว้ก็หน้าเข่าจะบอก ใส่เพิ่งใส่วังนึ่งนี่จ้ะ ยังใส่บ่นานเด้อแต่ก็จะเบิ่งอะนะ ว่าปูเข่าหรือยังโอ้ยเข่าแล้วบอกเคน <laughs> โอ้ใส่แป๊บเดียวปูเข่าบอกเคนมาเอาปูก่อน มันเต็มนึ่งแล้วบ่นี่ เข่าอีกแหละ อุ้ยได้หลายไปทำถุงขายแล้วบอกเคน
ใส่กลางวันกลางคืนก็ได้อยู่
เออ
แสดงว่า
หาเหยื่อไปใส่รถกลางเวนก็แสดงว่า จักโต
สองเลย
ฮันดิ สองโตเลยฮันดิ
อุ้ย ตกอีกแล้ว
อืมซิวก็เข้า
ตัวน้อยนี่
ปล่อยตัวน้อยค่ะ
ค่อยมา
ปล่อยเข้าอีกแล้วเนาะอย่ามันโยนไปไกลๆ
ค่อยมาค่อยมาใหม่เด้อ
เออ อยากเบิ่งนะว่ามันเข้าอยู่บอกกลางเวนสรุปมันเข้าจ้า
เข้านะโอ้ว่างน้ำลึกผมจะบอกเข้าป่า โอ้ยปลารถ สองสี่หกแปด
บอกเคนไปเบิ่งทางนี้อีกสองหลังปูยังบ่เข้าจ้ะแต่เขาติ๊กว่าเดี๋ยวเก็บผักกระแยงไปใส่ ต้มปลารสเลย
ดูดิ
ต้มต้มส้มปลารสเลยนี่จ้ะผักกระแยง
มีปูด้วยไปแล้ว
งามน่ะเลย
ธรรมชาติเห็นบอกนาเฮา มีทุกอย่าง อืม
ของอยากของกิน
ของกิน
ปูก็พอปู
นี่ดิ
ตามคณาจ้ะ
นี่ดิ
ผักกระแยง
นี่ดิ นี่ดิ
หอมหอม ใบมะขามก็หอมแล้วใส่ผักกระแยงอีก แม่นจ้ะ
นี่ดิยังเตรียมเกิดน้อยๆเต็มอยู่
มีบ่ พอแหละชาวเต็กว่า
เนาะใส่ใบมะขามนี่
ใส่ใบมะขามน้ำเน นี่นี่นี่เอานี่เลย <laughs> พอพอแล้วพอเห็นนี่ผลงามนี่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  ใบบักใหญ่นี่งามงาม
อุ้ยปูหลายหลาย
แม่นจ้ะยังน้อย นี่มันเอ็ดหูอยู่นี่ดิมันเตรียมทำดีดีดีหูนี่
ขุดหู
ถ้าอากาศร้อนๆเนี่ยหูปูนี่ปลาก็เข้าอยู่เป็นจกปลานี่หูปูมันจะมีฤดูของเพิ่นอยู่มีแต่ปลาดุกได้บอกเคนได้เผาค่ะ
นี่
ไป
อืม
เดี๋ยวได้จากตัวก็เป็ด ไป ขึ้นใบมะขามอ่อนละ
งามครับใบมะขามอ่อนก็ได้
อ่อนคักขนาดเลย
อ่อนขนาด
แต่ต้องปีนขึ้นจ้ะเขาว่าสูงดอกนี่เบิ่งจากหลังคาเถียง
มาสู้ ต้มไก่
บ่แซบต้มไก่หน้านี่
ซื้อต้มปลารสซ้ำบะ
แม่น ไก่หน้าฝนบ่แซบมันคาว ต้องกินไก่หน้าแล้ง เกี่ยวกันเนอะพี่น้อง
เกลือขี้ต้ม พอแล้วบอก
แต่ก็ถ้าเป็นฤดูแล้งฤดูหนาวเนี่ยมันมันได้ไก่เนาะบอกเคนเนาะ
เมน
มันต่างกันอยู่เด้
เด็
ดิ
งามครับ
เอาอีกเอาอีกขึ้นไปละ มะขามปีนี่บ่ดก
เนาะ
อืมเป็นดอกมันบ่จับ
จับ
ได้วัตถุดิบแล้วบัดนี้เครื่องเคียงได้ปลาได้ผักกระเยงได้ใบมะขามข่าตะไคร้เฮาอยู่ข้างบนใบมะกรูดพวกนะ
ไม่ได้ไปใส่เลย
ปะ
เอาอยู่
แม่น
เอาให้ท้องนานี่
อยู่ อยู่เฮือนเฮาเนี่ยล่ะเฮาปลูกไว้เบิดคุอย่างแล้วเนาะพร้อมกินทุกอย่างแล้วจ้ะปูปลานาเหนียวก็ตามฤดูกาลเพิ่นก็มาของเพิ่นเอง
ครบเบิด
บูดยาอึดกินจ้ะคือพี่น้องว่องหั่นแหละ อิจฉาเด้บ่ได้ซื้อเลยเลยเนาะแนวกิน ยกเว้นหมูเห็ดเป็ดไก่ที่เฮาบ่มีหั่นแหละเนาะปูปลานาเหนียวเฮาบ่ได้ซื้อดอกจ้ะ
นี่ อนาคตมี คอกไก่ไข่ให้เต็ก
บ่ได้ซื้อไข่แล้วบัดนี้สิเลี้ยงอยู่จ้ะแต่ว่าช่วงนี้มันหนาฝนก็บวกกับบ่เคนสาวติ๊กยังไอหยังก็ยังบ่ค่อยลงโตปานใด
ไว้ หน้าฝนมันทำยากนำ
แม่น
คอกไก่
มาพอแล้วโอ้ยใบมะขามก็หางงามอีหลี
เอาตะกร้ามาเลยสติ๊ก หนึ่งสองสามปุ๊บ
เฮ้ยเพิ่นน่ะ
มีแต่ใบบักใหญ่
เพิ่นน่ะ ต้มส้ม
ขยี้ขยี้เกลือเนาะ
ปลาลด ใส่ใบมะขามอืม ขึ้นมาถึงบ้านเบาเคนก็ทำการ ล้างใส่เกลือ ล้างใส่น้ำส้มสายชูจ้ะเพื่อลดความคาวของ ปลาเนาะ
มันจะตัวใหญ่ๆ
เมนูคาวๆปลาๆอะไรพวกนี้สติ๊กให้เบาเคนได้ข้างนอกด้วยจ้ะ บ่อยากเฮ็ดในครัวเฮา
มันคาว
มันคาวแฮง นี่ถ้าฝนบ่ตก ถ้าฝนถ้าฝนตกค่อยเข้าเม็ดในบ้านนี่ฝนหยุดแล้วจ้ะนี่ นี่ระหว่างนี้สติ๊กก็เตรียมน้ำต้มน้ำถ่าจ้ะ โอ้โอ้กล้องเฮาก็ได้ นี่จ้ะ เครื่องเฮาก็มีกระเทียมหอมแดงตะไคร้ เดี๋ยวค่อยเอาใบมะกรูดใบมะขามผักกระเยงลง ผักกระเยงลงหลังหมูจ้ะ น้ำเดือดเลยค่ะปลาแล้วก็พร้อมเลย เอาปลามาลงได้เลยจ้ะ ยังไม่ได้ยกออกเมื่อวานนี่ทอดปลารสแดดเดียวมีแดดเมื่อวานนี่สาวติ๊กก็เลยโอ๊ยเปลี่ยนใจจากที่ว่าสี ผัดเผ็ดนี่เอามาเป็นทอดจ้ะแซ่บแซ่บกินกับเจียวกะปิเมื่อคืนนี่หุงข้าวแล้วจ้ะมื้อนี้สาวติ๊กหุงข้าวพี่น้องว่าว่าถึงเมนูปูพี่น้องส่วนมากพี่น้องอยากให้ลาบแม่นจ้ะสาวติ๊กก็อยากคือการลาบโอ้ยพี่น้องวิวข้างนอกเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนแรกก่อนสาวติ๊ก แช่ข้าวเหนียวก่อนถ้าสีเอ็ดเมนูลาบมันต้องเป็นข้าวเหนียวเนาะจ้ะ แต่วันนี้เราสิต้มส้มปลารสก่อน เดี๋ยวรออันก่อนโอ้กล้องเรานี่เวลาให้มันมันจะมัวมัวด้วยจ้ะมันโฟกัสบ่ทัน เดี๋ยวรอปลารสก่อน ล้างแล้ว มันเกลือน้ำส้มสายชูอยู่พี่เด้อบอกเคนเด้อ ต้มปลารสได้สักพักแล้วจ้ะใกล้เปื่อยละโอ้ต้มนานเติบจ้ะมันนานเปื่อยนะ
อืม
นี่ดิ
เปื่อย
สติ๊กลองเอาเนี่ยสักพักเบิ่งว่ามันเปื่อยหรือยัง
อืม เหลืองฮีเลยตามด้วยนี่เลยจ้า
ผักกระเยงหลังหมูเด้อ
มะขามอ่อน
ก่อนหน้าสติ๊กใส่ไปหน่อยนึงเลยให้เพิ่นเปื่อยๆก็ใบมะกรูด
น้ำส้มออก
มันมาใส่ ใส่ต้มอีกจักหน่อยเพื่อให้น้ำส้มมันออกแล้วก็ความหอมเนาะบาดสิปิดแก๊สก็ทุบผักกระเยงลงกับโรยพริกขั่ว
อืม ได้แล้วเมนูบ้านนาเฮา ลงไปทุ่งไปท่าเราก็ได้แนวอยากแนวกิน
พี่น้องบอกเมนูลาบปูมาหลายหลาย
หลายเนาะลาบปู
เดี๋ยวแช่ข้าวเหนียวก่อนมื้อนี้สติ๊กหุงข้าว
นี่ นี่
แบบเมนูลาบต้องกินกับข้าวข้าวเหนียวพอดีแหละ
ข้าวเหนียว จ้ำคักๆเนาะ
มื้อแรงเอ็ดปลาลูกกินเนาะ
นี่ เนาะลาบปู
คอมเมนต์ลาบนี่หลายลองลงมาเป็นอ่อม
เอา
น้ำยาปูก็มีน้ำปูก็มีเอ็ดหมูเป็นพี่น้องจ๋าน้ำปูค่ะ
เมนูภาคเหนือบอกภาคกลางน้ำปู
น้ำปูภาคเหนือ
ภาคเหนือภาคกลางจะเป็นหลน
แบบ
ปูหลน
ปูหลน
แซ่บ
ปูสดนี่
ใช่เพิ่นเอาไปหลนนั่นแหละบ่รู้อ่ะ
แบบ
นี่แซ่บใส่กะทิ กินกับผักสดๆหลายๆเป็นมื้อนี้เฮาสิลาบปูเนาะ
ตะเลงตะเลงแช่เหนียวแป๊บ
ตะเลงตะเลง จัดไปตามคำขอ
มื้อเช้าในหุงแต่ข้าวเจ้าได้จ้ะ
อันนี้ก็จัดไป
อันนี้กินกับข้าวเจ้าก็แซ่บ
สองคน เหลือเฟือ
แปดตัวคนละสี่เนาะ
สี่ตัว
คนละสี่ตัว
เอา โมฮอดโอเวอร์
นี่พอนี่แหละ พอรสเริ่มเปื่อยเลยน้ำใบมะขามก็เริ่มออกแล้วอ่ะบอกเคนแบบนี้
เมื่อวานเราก็ทอดแดดเดียวเนาะ
จ้าสติ๊กบอกพี่น้องเราเลยกระทะยังบอกไปล้างเลยนี่ดิ
ทอดแดดเดียวใส่เลยบัก
ใส่เลย ใส่แล้วก็ปิดแก๊สเลย
ปุ๊บ
นี่แหละ อ่ะคนๆจังหน่อยดู
เนาะเอาไว้ใส่แล้วปิดแก๊สเลย
นี่แหละความหอมมันออกใส่ลูกโดดลงมาสองเม็ด
อืม เนื้อแน่น
ได้น้ำพอเจาะพอดีสด
ๆ
เอาแบบนี้ปิดแก๊สบอเคนโรยพริกขั่ว
อืมไผ่บุกินปลารสสดน้ำอย่างเดียวก็มาเด้อ
<laughs> อ่ะโรยพริกขั่วจักหน่อยจ้ะโรยลงในนี้เลย เพิ่มความเผ็ด อีกอีก พอแบบนี้ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อแบบนี้ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะคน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 ให้พี่น้องเบิ่งในหน้าตามัน นี่น้ำพอเจาะ
อ
โอื
ม้
ยหอมคุบที่พี่น้องเอ้ย
ได้แล้วเมนูนี่
มามามาเดี๋ยวสติ๊กสิพาพี่น้องมาแซ่บจ้า
เรียบร้อยแล้วเมนูสุดแซ่บอีกแล้ววันนี้
น่ากินมาก
นี่เลยอืม ปลารสต้มส้ม อืมพี่น้อง่
นี
เป็นตัว
นี่เป็นตัว
พอ ดตัวใหญ่ เบิ่งเนื้อเบิ่งเนื้อ เนื้อแน่นๆอืม
เนื้อ เปื่อยคักขนาดเลยจ้ะใช้เวลาต้มนานเติบ
กับข้าวสวยร้อนๆ
ราดน้ำจักหน่อย บังเด้อบังเด้อเนื้อนี่
นี่แน่นครับ
เนื้อขาวๆ
อยู่กับพี่น้องอย่างพี่น้องก็ขายให้แน่
นี่เด้อเด้อเนื้อปลาอยู่ข้างล่าง
อืมต้มส้มแซ่บอืม เดี๋ยวสติ๊กชิมยั่วพี่น้องก่อนนะครับพอเคียงค่อยไปกินนำกัน แซ่บเนาะ แซ่บไอดี
ครับเด้อ
อืม ไปทุ่งไปท่าก็ได้เงินกินหลายได้เมื่อวานเราใส่ปูอยู่นา
อืม
ก็ได้กินปูที่ตั้งใจได้จะกินกุ้งแต่ได้กินปูก็ไม่ผิดหวังนะสติ๊กเนาะได้ในอย่างหนึ่งกินคือเก่า
แม่นจ้ะ
ยามดียามโตก็ได้ปลารด ได้อย่างมากินอีกอ้าย
กับข้าวที่ไม่ต้องซื้ออยู่ทำท้องไร่ท้องนาปลอดภัยไร้สารล้านเปอร์เซ็นต์
แม่น แม่นมีแต่เครื่องปรุงที่เราซื้ออย่างที่พี่น้องเห็นนั่นแหละ เก็บเอามะขามเนี่ยผักกระเยงผักนู่นผักนี่เขาปลูกไว้หมดนี่ก็สิลงพริกแล้วเนาะจากหน่อยก็สิลงพริกลงมะเขือไว้เพิ่ม อย่างนี้กิน
อืมแซ่บแซ่บ
ผิดหวังเดี๋ยวจะมากินนำกัน
มาบอกเพื่อนมาตักเข่ามา
ครับผม
ลาพี่น้องเลยเนาะ
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับเราพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า